ขากลับว่ายฟรีสไตล์ดูสบายสบายไม่หนาวเลย แล้วพอขึ้นมาจากน้ำยังใช้ผ้าขนหนูผืนจิ๋วค่อยๆซับตัวไม่มีอาการตัวสั่นปากสั่น ตอนสวมเสื้อโค้ทให้สัมภาษณ์ดูหนาวกว่าตอนสวมกางเกงว่ายน้ำตัวเดียวสิ 我就多了以后，看到图片以后，觉得很新奇。我要了解。คุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ลองว่ายดูบ้าง
ขอบคุณนะคะ ออฟสวนปันรักที่สั่งซื้อสินค้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ออฟสวนปันรักสั่งซื้อ
คุณหนุ่มคนนี้ส่งเสียงร้องลั่นตอนหย่อนตัวลงไปในน้ำที่เย็นจัด
สั่งซื้อกระดาษทิชชู่กับ กับไอ้อะไรอะ เจลว่านหางจระเข้อะโลเวล่า
สวมเสื้อโค้ทดูหนาว
พรีเซนเตอร์ มีพรีเซนเตอร์ใส่หมวก
ชอบในกางเกงว่ายน้ำสีฟ้าท่านนี้
เมื่อกลางวันพ่อก็ใส่
ว่ายน้ำเสร็จยังยืนถ่ายเซลฟี่พักไป
เมื่อกลางวันเนี้ยพ่อก็ใส่ เอาไว้ โฆษณา
คนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายในอากาศหนาวจัดเชื่อว่า ร่างกายมนุษย์มีวิวัฒนาการเพื่อรับมือกับอากาศ
เมื่อกลางวันพ่อก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้
หนาวตลอดเวลา แต่
แต่พรุ่งนี้
น้อย
พรุ่งนี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่นะ
คล้ายกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อในอากาศที่เย็น
นางแบบ นางแบบใส่หมวก
ที่เกิดขึ้นกับร่างกายอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไลฟ์หน้าบ้าน ไลฟ์แม่ใส่หมวกว่า
ข้อดีอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเมื่อออกกำลังกายในสภาพอากาศหนาวจัดก็คือ เราสามารถออกกำลังกายได้หนักและนานขึ้นกว่าเดิม
อะไรอะทา
เพราะร่างกายเราจะควบคุมอุณหภูมิในอากาศเย็นได้ดีกว่าในอากาศร้อน
ออฟสวนปันรักบอกว่า
เราจึงสามารถปรับแรงได้มากกว่าในสภาพอากาศร้อน
ทาให้ดูหน่อยค่ะอยากเห็นเนื้อเจล อ๋อ
ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ควรจะพอ หากรู้สึกหนาวจนสั่นสะท้านควบคุมร่างกายไม่ไหวแล้ว
ออฟ ขอบคุณ สี่พันหกร้อย ไลค์นะคะ ออฟสวนปันรักบอกว่าอยากดูเนื้อเจล เดี๋ยวให้ดูเนื้อเจลนะคะ
ลองไปดูครับ ใหม่วันพรุ่งนี้ครับ
อุ้ยว้ายอ้ายขอบคุณมากค่ะ สำหรับสินค้าสามชิ้นนะคะ ออฟสวนปันรักนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณออฟสวนปันรักอยากเห็นเจล ปลูกจะเป็นแบบนี้นะคะ กระปุกจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณตากำลังทานยาอยู่นะคะ กระปุกเป็นแบบนี้นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่ไหมคะ ใหญ่นะ นี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเนื้อเจลให้ดูนะคะ
ไหนลง
นี่นะคะ มีช้อนสำหรับตักด้วยนะคะ มีช้อนสำหรับตักนะคะ นี่แถมช้อนด้วยนะคะ
ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
แล้วก็เนื้อเจลจะใสนิ่งเลยค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นี่ เปิดฝาออกมานะคะ จะมีฝานะคะ
เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญา
นี่นะคะ
แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา
ตักเจลให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นวันแรก
เจลแบบอย่างใสเลยอ่ะ
น่ากิน
โอ้ยังใสเลยค่ะ
วันนี้เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
<laughs> เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะทาบนมือนะคะ
เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์
ตักมาใส่ที่มือก่อนนะคะ
ไปยังอาคารกีฬาหนึ่ง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
นี่ค่ะ
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
แล้วก็ถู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 ไปนะคะ
ในการพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสามคน
เห็นไหมคะ
และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรี
ถูไปเลยค่ะ ทั่วทั่ว จะทาหน้าทาตัวก็ได้นะคะ
จากคณะศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์
เจลจะซึมเข้านะคะ ในผิวหนังจะทำให้ผิวสวยค่ะ
ศาสตร์และกายภาพศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เห็นไหมคะ
จำนวนสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
<laughs> สนใจสั่งซื้อได้นะคะ
โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า
อุ้ยหอมด้วยอ่ะ หอมหอม
ในทางการศึกษาของบัณฑิตนั้นนอกจากจะมุ่งมาจากความพากเพียรใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้ว
นี่ค่ะทาแล้วจะเป็นแบบนี้
ยังมาจากความใฝ่ดีของแต่ละคนด้วย บุคคลผู้มีความใฝ่ดี
<laughs> สนใจสั่งซื้อได้นะคะเจล
ควรมีใจที่มุ่งดีมุ่งเจริญ ย่อมประพฤติปฏิบัติแต่ในทางที่ถูกที่ควร ทั้งคิดดีพูดดี